ลองฉันก็ไม่ลองก็ยังอด ไม่ได้ เธอจะงามไร เธอจะงามไม่ได้เหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา ไม้ที่เธอถือมา
ทำไมหนูไม่เข้าไปอยู่ในนี้ ป้ายอะเวลาออก โอ้แล้วมดแดงอ่ะ ไม่มีเหรอแม่มดแดงใส่เหรอ โอ้นู่นมีรังมดแดงด้วย
มาแล้ว ต้องนำเลยล่ะ ตัวแรกเลย
ผมใจ เอ้ย
แอน บัง
ลืมป้ายนะ อย่าลืมป้ายนะออกมาป้ายเลยออกมาป้ายเลย
มัดจุกด้วยดิ
มัดจุกดีเลยให้เต็มที่เลย
เต็มที่เลยหนังยางมีไหมว่าข้างนอกอ่ะ ไปหน่อย บัง ห้ามบังเล่น
อย่าบังเล่นอย่าบังเล่น
อย่าบังเล่น
อย่าบังเล่นนะ
ไอ ติด ไว้
หมด
ลำลึก นพระคุณโอ บูชา
เล็บหัว
แต่หน่อย เอาเสือหน่อยดิ เอาดิแต่หน่อยแต่เนี่ย
ทั่วชาติไทย ลงไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือลำลึก
เอาแต่เยอะๆแต่เยอะๆเลย
พระคุณ สูชาปฏิญาณพระกษัตริย์ อาสาสู สุข สร้างความดีเพื่อสู ตั้งใจ
ไอ้ ผู้อำนวยการค่ายเอาปากให้เยอะๆเลยนะ ปากคนนี้ให้หนักๆไปเลยนะ เอาให้เต็มไปเลย ให้เต็มหน้าไปเลยจัดหนักเลยนะ จัดหนักจัดหนัก
จะหลง
ให้โพก่อน
หลงที่ยังบ่
จัดหนักจัดหนัก
เบ่งหน่อยเบ่งหน่อย
ไม่ไง ไม่ไงเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา
บอดยาก เอามาแล้วครับเอาเลย <laughs> เอาเลย
ลงกันก็ไม่ลงที่ยังบ่สนเธอได้เธอถึงแล้วไม่ไง เธอถึงแล้วไม่ไงเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมาเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา ผู้บังคับ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือนะครับเดินเข้าปากเสือนะครับ อันนี้ลูกเสือหรือลูกอะไรนะครับ ลูกเสือรุ่นใหญ่นะครับลูกเสือรุ่นใหญ่ โอ้ ลูกเสือตัวนี้ติดปากติดคอเสือครับติดคอเสือเสือกินไม่ได้ครับ โอ้โห ลูกเสือแน่นอนจังหวัด ลูกเสือตัวนี้ตัวใหญ่ครับเคี้ยวนานเคี้ยวนานตัวใหญ่เคี้ยวนานเลยออกมาช้านิดหนึ่ง ลูกเสือแนะนำที่นั่งอยู่นะครับปรบมือตามจังหวะเสียงกลองได้เลยนะครับ
ผมเลยเหรอ ร้องอีกเลย
โอ้ยโอ้ย ยิ้มยิ้มมาในตาบ้านทำยิ้มเล็กชีวิตยั่งยืนจะชื่นโหราจะโมราอายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย ยิ้ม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 มาในตาบ้านทำยิ้มเล็กชีวิตยั่งยืนจะชื่นโหราจะโมราจะชื่นโหราจะโมรามายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ยมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย ยิ้มมาในตาหวานฉ่ำ ชีวิตยั่งยืนจะชื่นโหราจะโมรา สุราจะโมรามายิ้มกันหนอเพื่อน ยิ้มมาในตาหวานฉ่ำ ราจะโมรา ราจะโมรามายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย
มองมองหา ขวัญใจจะอยู่แห่งใด มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มาเธอบอกให้พี่มารอ น้องทำใจไม่ได้ เป็นเพราะเหตุอันใดขวัญใจทำไมไม่มาขวัญใจทำไมไม่มา มองมองหาขวัญใจจะอยู่แห่งใด มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มาเธอบอกให้พี่มารอโอ้น้องทำใจได้ เป็นเพราะเหตุอันใดขวัญใจทำไมไม่มาขวัญใจทำไมไม่มา มองมอง มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มาเธอบอกให้พี่มารอ
เธอบอกให้พี่มารอ
เป็นเพราะเหตุอันใดขวัญใจ ขวัญใจทำไม
ไม่มา
ยวนยาเล
ยวนยาเล
หัวใจ
ใจว้าเหว
รู้จะ
จะหาใคร
จะซื้อเปยวนที่ได้ยวนยอนจะซื้อ
ที่ได้ยอนยอน
จะเอาน้องนอนไฟเช้า
ใจเย็น สายตาก็ต้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจ จะรักฉันก็ไม่รักจะหลงฉันก็ไม่หลงทั้งยังอดทนเธอไม่ได้ เธอจะงามไม่ไร เธอจะงามไม่ไร ดอกไม้ที่เธอถือมา สายตาก็ต้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจ จะหลงฉันก็ไม่หลงทั้งยังอดทนเธอก็ได้ เธอจะงามไม่ไร เธอจะงามไม่ไร ดอกไม้ที่เธอถือมา
ดอกไม้ที่เธอถือมาเธอลำช่างน่าดูถ้าแม้ลำพูจะเป็นบุญตา เดี๋ยวจะว่าให้ได้อายล้างถล่มคำคงแง่งอน เอางอนทำไม รัก อุ้ยไม่ได้หวั่นใจเธอมีอุ้ยไม่ได้หวั่นใจเธอมี
ยาเลหัวใจว่าเว ไปหาใคร
จะซื้อ
เอยวนที่ได้ย้อนย้อนต้องซื้อไปยวนที่ได้ย้อนย้อนจะเอาน้องนอนใจเช้าใจเย็น
มด มด ไอ้มด ไอ้มดหลบหน่อย เนี่ยบอกกูเก๋หลบดิ กูเก๋หลบดิ
ยวนยาเลหัวใจว้าเหวหัวใจไปหาใคร ยวนที่ได้ย้อนย้อนจะซื้อไปยวนที่ได้ย้อนย้อนจะเอาน้องนอนใจเช้าใจเย็น เจ้านกน้อยล่องลอยโผบิน จากแดนดินและทะเลสีคาม ใจเข้ามาจำให้ทรมาน ดอกไม้ แย้มกลีบ บานและในใจฉัน จงหอมชื่นรันไม่เคยพัดพาจากใจเราพองยกสมองฟ้ รักและความภักดี มอบชีวิตให้เธอคุ้มครองความเข้าใจ เจ้านกน้อยล่องลอยโบบินจากแดนดินและทะเลสีครามความเข้าใจ ทำให้เหยียบย่ำให้ทรมาน ดอกไม้ แย้มกลีบ บานและในใจฉัน
เฮ้ยบังอ่ะ
จงหอมชั่วนิรันดร์ไม่เคยพัดผ่านจากใจรับรอง จะมอบความรักและความดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองความรักเอ่ยจะคอยปกป้องทั้งคืนและวัน รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน บรรทุกถ่านรถพื้นสะพานรถพื้นสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาทิกะทะกะทิกะทะทิกะทะกะทิกะทะ
ใครอะ
มือเบาหาย
ดีน้องจ๋า ดีน้องจ๋า สายตาได้ผ่านไปสายตาน้องผ่านมาทำให้ฉันละเมอ น้องจ๋าฉันเข้ามาน้องจ๋าจ้องใจ ไม่ให้พี่ชื่นหัวใจไม่ให้พี่ชื่นหัวใจ หล่อจัง หล่อจริง
อ่า
จะขอ ให้
ขอ